โอเค สวัสดีครับ สวัสดีท่านทุกท่านด้วยนะ อยู่ผม LasNoChes Playstation นะ วันนี้เรามาเล่น Ultraman Fighting Evolution episode ที่ 8 แล้วนะฮะ โอเค
進化の果てに。
ลุยกันเลยครับกับ episode ที่ 8 นะครับ
宇宙空間で発見されたというタイラントらしき怪獣。その正体をつかむべくウルトラマン太郎は
นี่ก็เป็นการเล่าเรื่องราวนะฮะ ของ episode ที่ 8 นั่นเอง
宇宙へと向かった。
衛星からの映像です。タイラントが目撃されたのは
นี่เป็นภาพจากดาวเทียมนะฮะ
この辺りの宙域ですね。
タイラントか。あの時確かに倒されたはずだがな。
อันนี้เป็นดาวสักดวงหนึ่ง
隊長、この小惑星に何かいるようです。
ที่ มีแจ้งมาว่ามีสัตว์ประหลาด
こいつは
อาศัยอยู่ไทยแลนด์นั่นเอง
やっぱりタイラントだ。
気をつけろ、
เดี๋ยว
普通のタイラントではないぞ。
นี่มันใช่ไทยแลนด์หรือเปล่า
でかい！
มัน
足が4 本もある
ผสมสัตว์ประหลาด2ตัวเข้าไปนะฮะขาหลังก็คือโกโมล่า
超巨大タイラントです。
แล้วก็ตัวนกนะฮะ ที่เดี๋ยวเราต้องสู้แน่นอน มาครับผม อุลตร้าแมนทาโร่นะฮะ โดดโดดโดด โคตรแรง ก็ไหลแล้ว เราก็แรงเหมือนกัน เราก็แรงเหมือนกัน ชวาบโดด ไม่โดด โดดอีกรอบ อีกรอบ นั่นแหละ เอาไม่โดดอีก กดไม่ทันนะเมื่อกี้ เอาอีกรอบแล้วกัน กดได้แล้ว นั่นแหละ เยี่ยม ใช้ท่านี้ก่อนเลยแล้วกัน ออกไปดิ ต่อยครับผม มันก็ยังเป็นไทยแลนด์ มันก็ยังกระจอกเหมือนเดิมแหล้วเนาะ ก็ไม่เก่งอะไรหรอก เฮ้ย กำ โดนลากครับผม โดนลากเฉย ก็ โอ้โห เสียเลือดด้วย เยอะด้วย พลังใกล้หมดแล้วครับ ชาตินี้เลยแล้วกัน รวมพลัง พลังใกล้หมดแล้วครับ
やれやれ。どうやら合体能力が強化されたタイラントだったようだな。
เราก็ปราบไทแลนด์ร่าง EX สำเร็จนะฮะ Electric Tyrant นั่นเอง
ああ、それであんな巨大な体に。しかし、すごい暴れ方でしたね。
ตายแล้วอาปากหวอเลย เกิดอะไรขึ้น
これは。何かがタイラントに集まってくる。
これは怪獣たちの怨念か、それともタイラントの合体能力が暴走しているのか。
เกิดอะไรขึ้น โอ้ ไทแลนด์เปลี่ยนไป ร่างกระดูกนะครับ EX Thailand เวอร์ชัน2 เป็นตัวที่จะตัวจะเล็กลงนะฮะ แล้วก็ดาบจะใหญ่ขึ้น ไอ้ที่มือไม่ใช่ดาบหรอก เป็นเหมือนขวานนะฮะ แล้วก็ ลูกปั้นกำปั้นอะ นี่ไง แล้วไงล่ะ ใหญ่แล้วไง มา นี่ไง นี่ไง โดนไหมครับผม เอาไปอีก ไม่โดนอีก โดนจังๆคันนี้ คันนี้ก่อนเลยแล้วกัน ลุยเลยครับผม อุลตร้าเบสเลตที่มือนะฮะ เพียงไป ตายยัง
骨みたいなやつだったけど強敵でしたね。
ああ、やれやれ。ようやく一安心だな。
กำก็ยังไม่ตายนะฮะ เหมือนมีพลังที่เราต้องจัดการกับพลังม่วงนะ
いや、待ってください。まただ、また怨念が。
復活した。まさに不死身。太郎の必殺技じゃ倒せないのか。
มาสู้อีกใช่ไหมว่าแล้ว อะไรพวก นี่ไง เฮ้ย โดน อันนี้เลยแล้วกัน ตายไหมเนี่ย ครึ่งหลอด น่าจะตายเนาะ รวมพลัง อุลตร้า สโตเรียมนะ ลำแสงสโตเรียม ตาย เยี่ยตายนะครับ ตายแล้วมันก็ยังฟื้นอีกใช่ไหมเนี่ย รู้สึกต้องควักท่าใหญ่ออกมาใช้แล้วนะอุลตร้าไดนาไมต์เอง มา อันนี้ต้องควักท่าใหญ่มาใช้แล้วเนาะ ชวบมา ต่อยไปเลย เจอท่านี้เลยแล้วกัน ทาโร่นี่เหนื่อยเลยครับใช้ตั้งหลายท่า3ท่าแล้วเนี่ย จะตายไหมน่าจะตายเนาะมันตายอยู่แล้วล่ะแต่มันจะฟื้นอีกหรือเปล่าเนี่ยดิ มาอีกแล้วครับฟื้นอีกแล้วแล้วนี่จะใช้ท่าอะไรดีอ่ะมัน ใช้ไปทุกท่าแล้วเนาะ อ้าว
日の光でタイラントの周りの怨念が消滅していきます。
พระอาทิตย์ขึ้นนะฮะทำให้ไทแลนด์เกิดการ
そうか。怨念を取り込みすぎたタイラントは
ลวนนั่นเอง
幽霊のように日光に弱くなっているのかもしれん。
วิญญาณสีม่วงหายไปแล้วครับ
今がチャンスだ。
มาโอ้แสบตามากพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ โดน นี่ไงเอาดิ มาดิมาดิ มาดิเข้ามาไอ้หนู นี่ไง นี่เลยแล้วกัน ฟ้าใหญ่สุดแล้วนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นด้วย มอบความร้อนให้เราเข้าไปอีก เรียบร้อยครับผม ตายไหมคราวนี้ โอเค ตายแล้วเนาะ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ
しかし何者が怪獣たちを強化しているんでしょうね。
うん。ウルトラマンたちが苦戦した怪獣を強化して送り込むといった手口から言って、ウルトラマンをよく知り、高い科学力を持った宇宙人だろう。よし、その線で調査を進めるぞ。
はい。
โอ้ย มียานเดียวข้างหลัง โอเค เจอกันใน episode หน้าครับ สำหรับ episode นี้ สวัสดีครับ